ผักชีอายุได้ครบสามสิบมื้อหรือหนึ่งเดือนเนาะครับทุกคนเฮาสามารถถอนไปกินได้แล้วเนาะครับเดี๋ยวผมจะถอนให้เบิ่งเนาะครับวิธีการถอนเฮาจะถอนแบบใดเนาะครับแล้วก็เฮาจะเลือกถอนต้นขนาดใดเนาะครับนี่ เฮาก็เปิดเบิ่งก่อนเนาะครับนี่ทุกคนให้ทุกคนสังเกตเบิ่งเนาะครับนี่ถ้าว่าต้นมันติดกันเกินไปเนาะครับแบบนี้เฮาก็ถอนออกก่อนนี่ถอนออกไปเลยถอนออกแบบนี้ ค่อยๆจับเนาะครับ ว่าใบเขามันเกี่ยวกันเนาะนี่ นี่ ตอนนี้เราก็สามารถนี่ดึงออกไปเลยนี่นี่นะครับ ต้นแบบนี้ก็สามารถเก็บกินหรือจะบางคนจะเก็บขายก็ได้เช่นกันเนาะสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะผมบ่าวเต๋าอยู่กับช่องเต๋าสายกลางนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาปลูกผักชีไว้กินเองเนาะครับในกระถางปูนเนาะครับนี่ ก่อนที่เราสิปลูกเราก็ต้องเตรียมเนาะครับดินเนาะครับนี่เตรียมดินดินก็จะเป็นอิหยังแน่เนาะครับหน้าดินธรรมดาเนาะครับผสมขี้งัวหมักขี้ไก่หมักเนาะครับหรือจะเป็นปุ๋ยคอกหรือจะเป็นขี้ค้างคาวอัดเม็ดก็สามารถเอามาโรยเนาะครับกลบหน้าดินไว้เนาะครับแล้วก็มาพรวนดินเนาะครับสำหรับปลูกผักในกระถางเนาะก็มีอยู่แค่นี้เนาะครับสำหรับเรื่องดินเนาะครับต่อมาก็จะเป็นเนาะครับนี่ เมล็ดผักชีเนาะนี่เมล็ดผักชีที่ผมใส่เนาะครับนี่ตัวนี้เขาเอิ้นพันธุ์หนักเนาะครับ ตาปลาทองเนาะครับพันธุ์พูนผลเนาะครับนี่ ตัวนี้จะเฮ็ดให้ผักชีเฮาเนาะครับ ก็ใหญ่เนาะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือเฮาอย่าหว่านถี่จนเกินไปเนาะครับเนาะถ้าหว่านถี่จนเกินไปเนาะครับต้นเขาจะยืดเขาจะยาวเนาะครับนี่เราต้องหว่านระยะห่างที่สิบถึงสิบห้าเซนเนาะครับ เพราะว่าผักชีเขาจะแตกกอออกมาสวยงามเนาะครับทุกคนตัวนี้ผมก็ได้เตรียมดินเนาะครับเดี๋ยวผมจะเอาแบบกดให้เบิ่งเนาะครับว่าการที่เฮาปลูกในกระถางแบบนี้เนาะครับ นี่เนาะครับหลังจากที่ผมได้กดเนาะครับแบบที่ลงไปในนี้เนาะครับมันจะมีอยู่ หนึ่งร่องสองร่องสามร่องอยู่ประมาณนี้เนาะครับ ไอ้ตัวที่กดนี่เนาะครับผมจะเอาเหล็กฉากเนาะครับนี่เหล็กฉากขนาดหนึ่ง หนึ่งเส้นครึ่งเนาะครับนี่มากดให้มันเป็นร่องแบบนี้เนาะอยู่ที่สามแถววิธีการโรยเนาะครับ เมล็ดผักชีเฮาก็บ่ต้องแช่น้ำเนาะครับนี่ผมปลูกแบบง่ายๆเลยเนาะครับลองเบิ่งเนาะ บ่ต้องแช่น้ำบ่ต้องทุบเนาะครับเพราะว่าเมล็ดผักชีเขาจะเป็นเมล็ดกลมๆจังซี่เนาะครับหนึ่งเมล็ดจะแตกเป็นสอง สองต้นเนาะนี่นี่ หนึ่งเมล็ดจะแตกเป็นสองต้นบางคนจะว่าเป็นสี่เนาะครับแต่ส่วนมากที่ผมปลูกมาเนาะครับ สองสาม ปีเนาะครับนี่ เมล็ดผักชีหนึ่งต้นเอ้ยหนึ่งเม็ดเขาจะอยู่ที่สองลำต้นเนาะครับสองต้นเนาะ เดี๋ยวจะหยอดเลยวิธีการหยอดก็หยอดแบบง่ายๆเนาะครับโรยไปเลย ตัวนี้เฮาโรยไปแล้วเนาะครับถ้าเฮาบ่พอใจคิดว่ามันบางเนาะครับก็สามารถโรยไปอีกรอบนึงได้เนาะ เฮาโรยเมล็ดได้แบบที่เฮาพอใจแล้วเนาะครับทุกคนต่อมาเฮาก็จะเอามือเนาะครับนี่มาเคลียร์กบเมล็ดที่เฮาโรยไปเนาะ วิธีการกบเนาะครับเฮาจะเอามือมือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนาะครับนี่เคลียร์ลงจั่งซี้เนาะนี่ เคลียร์เสร็จแบบนี้แล้วเนาะครับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือจะมี ขุยมะพร้าวเนาะครับเอ้ยขุยมะพร้าวขี้ไก่แกบเนาะครับทุกคนแล้วก็จะมีขุยมะพร้าวเนาะครับนี่เอาสองโตเนาะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเนาะครับมาผสมคลุกเข้าให้เข้ากันเนาะครับมันก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะจั่งซี้เนาะนี่ แล้วก็ถ้าว่ามันแห้งเราก็สามารถเอาน้ำมาลดได้เนาะครับตัวนี้เนาะครับจะช่วย <laughs> ตัวนี้เนาะครับจะช่วยเฮ็ดให้หน้าดินเขาบ่แห้งจนเกินไปแล้วก็จะควบคุมเนาะครับการเกิดของเมล็ดผักชีเราเนาะนี่สำหรับคนที่บ่มีฟางก็สามารถใช้แบบนี้ได้เนาะครับทุกคน ตัวนี้ก็ได้เสร็จแล้วเนาะครับนี่ต่อมาเราก็จะรดน้ำตามทันทีเลย กระถางนี้เนาะครับผมได้สาธิตให้ทุกคนเบิ่งหนึ่งกระถางเนาะครับนี่ตัวนี้จะเป็นขุยมะพร้าวที่ผมผสมไว้เนาะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเนาะครับขี้ไก่แกบหนึ่งส่วนแล้วก็จะเป็นขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนเนาะครับผมปลูกหลายเนาะครับนี่ ผมก็ได้กดแบบเนาะครับให้ทุกคนเบิ่งแล้วเนาะนี่เดี๋ยวผมจะหว่านไปเลยเนาะนี่หยอดไปเลย ตอนนี้ผักชีอายุได้ครบเจ็ดมื้อหลังจากที่เราได้หยอดเมล็ดผักชีเนาะอัตราการงอกก็ถือว่าดีเนาะครับทุกคนอยู่ประมาณนี้เนาะ ระยะที่เขางอกก็คือเจ็ดถึงสิบมื้อเนาะครับถ้าเลยสิบมื้อแล้วเนาะครับถึงสิบห้ามื้อถ้าว่ามันบ่งอกก็คือว่าเมล็ดเฮาเนาะครับบ่มีอัตราการงอกแล้วเนาะครับระยะที่งอกดีก็คือเจ็ดถึงสิบมื้อเนาะครับก่อนที่เฮาจะถึงสิบมื้อเนาะครับ เรื่องน้ำเนาะครับผมอยากให้ทุกคนเนาะครับ หดตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนาะครับหดตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นจนว่าผักชีเขาจะงอกจั่งซี้เนาะครับทุกคนนี่งอกมามันจะมีใบเลี้ยงประมาณนี้เนาะ นี่เราจะให้เบิ่ง ตัวนี้ก็ถือว่างอกดีเนาะครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งเนาะครับเก้ากระถางงอกงอกหมดทุกกระถางเลยเนาะ อายุได้ครบสิบสี่มื้อแล้วเนาะครับทุกคนเขาเริ่มมีใบจริงประมาณหนึ่งใบประมาณนี้เนาะนี่ ตัวนี้อัตราการงอกถือว่าดีเนาะครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมันหนาจนเกินไปเนาะครับผมก็จะมา ย้อนออกหรือดึงออกเนาะครับเพื่อจะให้ลำต้นเขาใหญ่แล้วก็มีความห่างที่เหมาะสมเนาะครับเนาะ เราจะดึงออกก่อนเนาะครับนี่วิธีการดึงก็บ่ดึงบ่ยากเนาะครับนี่ให้ทุกคนเลือกเอาเนาะครับต้นที่มันใหญ่ๆเนาะครับอวบๆไว้เนาะ ดึงออกไปเลยนี่ ตัวนี้ก็เราจะเอาไปถิ่มเลยเนาะเราบ่ต้องเก็บไว้นี่ มันยังน้อยอยู่นะครับตอนนี้ยังบ่ทันกินได้เนาะมันยังน้อยแรงเกินไปแต่ว่าเราอยาก ได้เนาะครับแบบต้นที่มันยาวๆสูงๆเราก็บ่จำเป็นต้องถอนออกก็ได้เนาะแต่เราอยากได้ผลผลิตที่มันหลายกว่าเก่าเนาะครับทุกคนแต่ว่ามันถี่จนเกินไปเนาะครับผลผลิตที่เราจะได้กลับมาเนาะครับบางเทื่อมันจะบ่ได้ส่ำตัวที่มันห่างเนาะนี่ นะครับดึงออกแบบนี้เลย นี่เนาะครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ถอนออกเนาะครับนี่มันก็จะเป็นลักษณะบางๆแบบนี้เนาะครับนี่ทีนี้เราก็จะปล่อยให้ผักชีเขาตั้งโตก่อนเนาะนี่เราจะทันรดน้ำก่อนเนาะครับปล่อยให้เขาตั้งโตให้มันแข็งก่อนนี่เนาะครับถ้ารดน้ำเลยเดี๋ยวเขาจะอ่อนโตลงเนาะครับเพราะผักชีอายุได้ครบยี่สิบมื้อแล้วเนาะครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ถอนออกเนาะครับตอนอายุสิบสี่มื้อเนาะครับถอนย้อนออกเนาะครับนี่เพื่อให้ต้นเขาแข็งแรงขึ้นเนาะครับนี่ตอนนี้ก็เนี่ยเบิ่งลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์เนาะครับแล้วก็มื้อนี้เนาะครับอายุยี่สิบมื้อผมก็จะมาใส่ปุ๋ยให้กับ ผักชีเฮาเลยเนาะครับเพื่อจะได้เร่งการเจริญเติบโตเนาะครับทั้งทางดินและก็ทางใบเนาะครับนี่เฮาจะใส่ปุ๋ยทางดินเนาะครับตอนอายุสิบห้าถึงยี่สิบมื้อก็ได้เนาะครับทุกคนนี่วิธีการใส่ก็คือนี่ผมจะใส่ปุ๋ยสูตรดีเนาะครับ สิบหก สิบหก สามตัวบวกสิบสาม ยี่สิบสี่เนาะครับนี่ อัตราที่ผมใส่ก็หนึ่งกิโลต่อหนึ่งกิโลเนาะครับคลุกเข้าให้เข้ากันเนาะคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วมันจะเป็นลักษณะสีเนาะครับเป็นเม็ดสองสีเนาะครับ สิบหก สิบหก สามตัวจะเป็นเม็ดสีบูเนาะครับหรือบางคนจะว่าเป็นสีน้ำเงินเนาะแต่ของเขาสิบ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่จะเป็นเนาะครับนี่ออกเม็ดขาวๆออกคล้ายๆชมพูเนาะ แบบนี้เนาะครับนี่เห็นบ่ วิธีการใส่ก็บ่ยากเนาะครับนี่เพราะว่าระยะห่างของผมเนาะครับ ระยะห่างที่ มาตรฐานเนาะครับสิบถึงสิบห้าเซนเนาะครับนี่นี่เราก็จะโรยไปเลยเนาะครับนี่วิธีการใส่ก็มันจะใส่ง่ายเนาะครับนี่เราปลูกแบบเป็นแถวนี่เนาะครับมันจะง่ายต่อการใส่ปุ๋ยเนาะ นี่เนาะครับใส่เสร็จแล้วเนาะครับเราจะใส่แค่ สอง สองหล่องทางในตัวนี้เนาะครับข้างๆตัวนี้บ่ต้องใส่เนาะครับเวลาที่เราพรวนดินไปแล้วเนาะครับเวลาที่รดน้ำไปเนาะครับปุ๋ยเขาจะไล่ละลายซึมเข้าหากันหมดเนาะ วิธีการเนาะครับต่อมาเนาะครับคือจะหมุนเนาะครับนี่หมุนแบบนี้ลักษณะสีเนาะครับเป็นการพรวนดินเนาะครับเฮ็ดให้เม็ดปุ๋ยเนาะครับที่อยู่ข้างบนเนาะครับลงไปอยู่ข้างใต้เนาะครับ บ่เฮ็ดให้ปุ๋ยเฮาที่เวลาที่เฮาใส่แบบนี้เนาะครับระเหยขึ้นไปในอากาศเนาะครับเพราะว่าเขาโดนดินกลบไว้นำเนาะอีกอย่างหนึ่งคือเฮาจะเคลียร์เนาะครับแบบนี้ ขุยมะพร้าวที่เฮาใส่กับขี้ไก่แกบเนาะครับจะไปกลบอยู่ที่รากผักชีนำเนาะครับเนาะนี่แบบนี้เห็นบ่นี่เคลียร์หมุนไปเลยเนาะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาเอง นี่เนาะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วเนาะครับ ต่อมาผมจะก็จะรดน้ำตามทันทีเลยเนาะ ผักชีอายุได้ครบยี่สิบห้ามื้อแล้วเนาะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะถอนให้เบิ่งต้นหนึ่งเนาะว่าเขามีใบจริงประมาณจักใบเนาะ นี่เนาะครับ อืม นี่ ตัวนี้จะเป็นใบเลี้ยงเนาะครับนี่ใบเลี้ยงสองใบแต่จะมีหนึ่งใบจริง สองใบจริงสามใบจริงเนาะครับสี่ใบจริงประมาณนี้เนาะนี่ประมาณนี้ ผักชีอายุได้ครบสามสิบมื้อหรือหนึ่งเดือนเนาะครับทุกคนเฮาสามารถถอนไปกินได้แล้วเนาะครับเดี๋ยวผมจะถอนให้เบิ่งเนาะครับวิธีการถอนเฮาจะถอนแบบใดเนาะครับแล้วก็เฮาจะเลือกถอนต้นขนาดใดเนาะครับนี่ เฮาก็เปิดเบิ่งก่อนเนาะครับนี่ทุกคนให้ทุกคนสังเกตเบิ่งเนาะครับนี่ถ้าว่าต้นมันติดกันเกินไปเนาะครับแบบนี้เฮาก็ถอนออกก่อนนี่ถอนออกไปเลยถอนออกแบบนี้ ค่อยๆจับเนาะครับ ว่าใบเขามันเกี่ยวกันเนาะนี่ นี่ ตอนนี้เราก็สามารถนี่ดึงออกไปเลยนี่นี่นะครับ ต้นแบบนี้ก็สามารถเก็บกินหรือจะบางคนจะเก็บขายก็ได้เช่นกันเนาะ ให้ทุกคนเบิ่งเนาะครับนี่ สังเกตเบิ่งเนาะ มันจะมีแถวของเขาเนาะครับสามแถวแบบนี้ เราจะเลือกเอาเนาะนี่ตัวนี้จงไว้จักประมาณสองโป้มือก็ได้เนาะครับตัวนี้ก็ถอนออกไว้ก็ได้นี่ ระยะห่างตัวนี้ก็ถอนออกไปเลย ให้ต้นเขาทีลงเนาะครับโอ้ยให้ต้นเขาทีลงให้ต้นเขาห่างลงเนาะครับทุกคนเขาจะได้ต้นกอใหญ่กว่าเก่าเนาะ ตัวนี้ถอนไปแล้วตัวนี้เราก็บ่ต้องถอนเนาะเราจะเว้นไว้ นี่ นี่เนาะครับแถวหนึ่งก็ได้ประมาณนี้เนาะ เราถอนไปแล้วเนาะครับนี่เดี๋ยวผมจะถอนออกให้หมดเลย ต้องถอนทีละแถวเนาะ อุ้ยขาดเห็นบ่ หาขาด นี่ นี่เนาะครับแถวที่เอแถวที่สองเนาะครับนี่ได้ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้เฮาก็เฮ็ดคือเก่าแล้วครับนี่ ปึ๊บดึงไปเลย เฮาดึงออกไปแล้วเนาะครับต้นที่มันอยู่น้อยๆจังซี่เนาะครับนี่น้อยๆสิเขาก็จะเริ่มจะเริ่มเติบโตใหม่อีกเนาะนี่ เริ่มเติบโตใหม่อีก นี่เนาะครับทุกคนโอ้โหสวยงามมากเลยเนาะครับหนึ่งกระถางกะนี่เนาะครับ สามารถเก็บกินได้ยาวๆเนาะครับหลายๆแบบนี้เนาะนี่ ตัวนี้เราก็ยังได้เก็บกินอีกเป็นรุ่นต่อไปเนาะที่เนี่ยเราก็จะมาเติมปุ๋ยให้กับเขาเนาะครับหลังจากที่เราได้ถอนผักชีแล้วเนาะครับนี่ ปุ๋ยที่ผมจะใส่ก็จะเป็นเนาะครับคือเก่าแล้วครับทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นสิบหก สิบหก สามตัวบวกสิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่เนาะครับนี่อัตราส่วนผสมก็คือเก่าเนาะครับหนึ่งต่อหนึ่งเนาะครับหนึ่งกิโลต่อหนึ่งกิโลนะครับวิธีการใส่ก็คือเราจะโรยไปเลยนี่ เพราะว่าเราได้เก็บไปแล้วเขาจะเปิดร่องไว้เนาะ นี่เนาะครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ถอนออกมาแล้วเนาะครับนี่สามกระถางเนาะครับนี่ได้ประมาณนี้เลย นี่เนาะครับผมแค่ถอนสามกระถางเนาะครับถ้าเราถอนทั้งหมดเก้ากระถางจะได้หลายกว่านี้เนาะหลังจากที่ผมได้ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วผมก็จะรดน้ำตามทันทีเลยเนาะครับทุกคน หลังจากที่ผมเก็บผักชีไปรอบแรกเนาะครับทุกคนผมก็จะใส่ปุ๋ยทางดินแล้วก็ฉีดฮอร์โมนทางใบเนาะครับเพื่อเร่งการเจริญเติบโตทั้งทางดินและก็ทางใบเนาะครับ เร่งรากเร่งใบเนาะครับนี่เฮ็ดให้ผักชีเฮาเขียวงามแบบนี้เฮาจะเก็บได้อีกรอบนึงเนาะครับนี่ผ่านมาเจ็ดมื้อเนาะครับเขาก็จะแตกกอแล้วก็ตั้งโตได้เนาะครับนี่มันก็จะเป็น ทรงแบบนี้เนาะครับนี่เฮ็ดให้เฮาเก็บได้อีกรอบนึงเนาะครับนี่นี่เราจะถอนให้ทุกคนเบิ่งเนาะนี่ นี่เนาะครับนี่ ตัวนี้เก็บขายได้อีกรอบนึงเนาะครับมันจะเก็บแบบนี้เนาะครับวนไปเรื่อยๆเนาะครับจากต้นที่มันน้อยๆเนาะครับมันจะเจริญเติบโตไปแบบนี้เนาะนี่จากต้นน้อยแบบนี้มันก็จะเฮ็ดให้เฮาเก็บขายไปได้ไป สองรุ่นสามรุ่นสามสี่รุ่นไปเรื่อยๆเนาะครับทุกคนนี่จะเป็นแบบนี้เนาะครับถ้าทุกคนบ่เข้าใจหยังก็สามารถเนาะครับติดต่อสอบถามผมได้เนาะครับเกี่ยวกับการปลูกผักชีหรือจะเป็นเกี่ยวกับการเฮ็ดโรงเรือนเนาะครับนี่ปลูกผักในกระถางแบบนี้เนาะครับอยากได้กระถางอยากได้เสาปูนเนาะครับอยากได้ คำแนะนำเกี่ยวกับการเฮ็ดโรงเรือนปลูกผักเนาะครับแบบของผมเนาะครับแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามผมได้เนาะครับทาง Facebook เต๋าสายกลางเนาะครับหรือโทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หก สอง ห้าเนาะครับเบอร์ช่างเต๋าตัวนี้เบอร์ตัวนี้ก็สามารถแอดไลน์มาได้เนาะครับทุกคนสำหรับผมก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ พาทุกคนเนาะครับมาเบิ่งวิธีการปลูกผักชีในกระถางปูนแบบนี้เนาะครับแบบบ่ต้องแช่น้ำแบบบ่ต้องทุบเมล็ดเนาะครับก็เฮ็ดให้เฮาสามารถเก็บกินเก็บขายได้เนาะครับทุกคนสำหรับผมก็บ่มีหยังหลายเนาะครับฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานช่องเต๋าสายกลางนะครับสำหรับคลิปนี้จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ